ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันไปเลย 500 มิลลิลิตร ต่อออโต้ลูป 1 ฝา
น้ำมันอะไรบอกด้วย
น้ำมันออโต้ลูปไง ออโต้ลูปจะใช้ของเชลก็ได้ของปตท.ก็ได้ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะที่มันเป็น 2T
ไม่ใช่หมายถึงน้ำมันที่เติมอยู่ของอะไร
น้ำมันที่เติมอยู่ก็จะเป็นของเบนซิน 95 นะครับ มา เนี่ย 500 มิลลิลิตร ต่อออโต้ลูป 1 ฝา ใส่ไปเลย 1 ฝา ใส่ออโต้ลูปเพื่อทำการหล่อลื่นเครื่องยนต์หัวสูบนะครับ อันนี้คือเครื่อง 2 จังหวะของเครื่องตัดหญ้า แต่ถ้าเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะ ก็จะเป็นการใส่น้ำมันเครื่องเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เรานะครับ เรียบร้อย ต่อมานะครับก็ปิดฝาเลย ทำการเขย่า เรามาดูออโต้ลูปสักหน่อย ออโต้ลูปนี่ราคาไม่เกิน 100 บาท 0.5 ลิตร ก็คือครึ่งลิตรนั่นเองนะครับ เนี่ยนี่ของอันนี้ใช้ของปตท.ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ แต่เราใช้ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใช้ของเชลนะครับที่เคยใช้ก็ดีเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันต่อไปเราไปเติมใส่เครื่องตัดหญ้ากันครับ ต่อมาเราก็เติมใส่เครื่องตัดหญ้าได้เลยนะครับ ใส่ตรงที่เติมน้ำมันปกติเลยนะครับ เปิดฝาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ตัวที่เราผสมเมื่อตะกี้เนี่ยค่อยๆใส่นะครับ จะได้ไม่หก วิธีการใส่ก็เอาฝาก็เอาปากขวดแนบกับถังเครื่องตัดหญ้านะครับ นั่นไง <laughs> นั่นไง
<laughs>
ใช้แรงกดเบาๆค่อยๆยกขึ้นนี่ไงนี่ไงได้แล้ว <laughs> อารมณ์เป็นมุกเดี๋ยวแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นและ